สวัสดีครับคุณผู้ชม ผ่านจากฤดูฝนเรามารักรถในฤดูหนาวกันต่อครับ อากาศหนาวเย็นอาจมาพร้อมกับความแห้งแล้งและฝุ่นละออง PM 2.5 อาจหนาแน่นในช่วงเวลานี้เช่นกัน ใส่ใจกรองอากาศของระบบเครื่องยนต์และกรองแอร์หมั่นทำความสะอาดหรือเปลี่ยนเมื่อเสื่อมสภาพ ซึ่งสำหรับ ISUZU D-Max และ All New Mu X นั้น มั่นใจด้วยระบบกรองอากาศ High Efficiency Filter กรอง PM 2.5 ได้เป็นอย่างดี หน้าหนาวอาจมีการเดินทางท่องเที่ยวตามเทือกดอย ช่วงล่างที่แข็งแรงมั่นคงสำคัญมาก ควรตรวจเช็คให้พร้อม ความหนาวมาพร้อมไอหมอก ไฟตัดหมอกต้องพร้อม เพราะช่วยส่องขนานไปกับถนน ลดการสะท้อนแสงมองได้ชัดเจน ซึ่ง ISUZU ของเรามีระบบ ADAS นวัตกรรมกล้องหน้าคู่ เป็นดวงตาอัจฉริยะ ตรวจจับเส้นถนนและวัตถุด้านหน้า แบบเรียลไทม์เพิ่มความมั่นใจอีกระดับ เช่นเดียวกับฤดูฝน อากาศเย็นมีความชื้น ควรตรวจสอบระบบไล่ฝ้าให้พร้อม สวัสดีครับ